เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ใน part ความดันในของเหลวนะครับ ดูโจทย์เลยนะครับ ที่ระดับความลึกจากผิวน้ำทะเลเท่าใดนะครับ โจทย์ยิงคำถามขึ้นมาก่อนนะครับ ความดันสัมบูรณ์จึงจะมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของความดันบรรยากาศนะครับ เมื่อความหนาแน่นของน้ำทะเลเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า คูณสิบ ยกกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และความดันบรรยากาศเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังห้า พี เอ นะครับ ดูทีละประเด็นนะครับ โจทย์ยิงคำถามมาว่าลึกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เอ่อ ต้องกำหนดก็คือว่าให้ H ก็คือความลึกมีค่าเท่าไหร่นะครับ ความดันสัมบูรณ์ตรงนี้นักเรียนจะต้องแปลเป็นสมการนะครับ ความดันสัมบูรณ์จึงจะมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของความดันบรรยากาศ ความดันสัมบูรณ์คือ P จึงจะมีค่าเท่ากับตรงนี้คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ สอง เท่าก็คือเลขสองนะครับ สอง เท่าของความดันบรรยากาศ ความดันบรรยากาศก็คือ พี เอ นะครับ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ทั้งประโยคแปลโจทย์ได้ว่า P เท่ากับ สอง คูณ พี เอ นะครับ เมื่อความดันของ อ่า <laughs> เมื่อความหนาแน่นของน้ำทะเลก็คือ โร นะครับ และโจทย์ก็กำหนดมาให้ อ่า ค่าความดันบรรยากาศมาให้ก็คือ พี เอ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณสิบ กำลังห้า พี เอ นะครับ ปาสคาลหรือว่านิวตันต่อตารางเมตรคือค่าเดียวกัน นักเรียนครับ จากโจทย์ที่โจทย์ให้มานะครับ เราลองมาเซตค่านะครับ กำหนดว่า อ่า ลอง ลองมาลงในรูปนะครับ แม่ครูพูดสลับไปสลับมาเดี๋ยวนักเรียนก็จะงงนะครับ เรากำหนดข้อมูลที่ได้เนี่ยลงในรูป สมมติว่าจุด P ที่โจทย์ต้องการก็คืออยู่ตรงในน้ำทะเลตรงนี้คือจุด P นะครับ ซึ่งจุด P ตรงนี้โจทย์กำหนดว่าจะมีค่าเป็น สอง เท่าของความดันบรรยากาศนะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นจุด P จุดนี้นอกจากจะมีค่าเป็น สอง เท่าแล้วจุด P ตัวนี้ก็ยังถูกน้ำทะเล อ่า ออกความดันกดลงมาอีกนะครับ ซึ่งเป็นความดันเกจ โอเคไหมครับ เหนือผิวน้ำทะเลขึ้นไปแน่นอนว่าต้องมีความดันบรรยากาศกดทับลงมาอีก อ่ะ นักเรียนครับ เติมรูปให้สมบูรณ์นะครับ บริเวณนี้จากผิวน้ำลงมาจนถึงบริเวณที่เป็นจุด P นะครับ ลึกลงมาเป็นระดับ H ตรงนี้ที่โจทย์ต้องการอยากรู้เนี่ย ตรงนี้ก็ส่งความดันเกจลงมาที่จุด P นะครับ เหนือจุดผิวน้ำทะเลจุดนี้ขึ้นไปก็จะมีความดันบรรยากาศเป็น พี เอ นะครับ จากที่เราดูในรูปที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ สมการนี้จะเป็นสมการคำนวณนะครับ และโจทย์ให้มาก็คือ P เท่ากับ สอง พี เอ นะครับ จากที่เราทำความเข้าใจโจทย์แล้วเราก็จะพบว่าสูตรที่เราต้องใช้ก็คือสูตร P เท่ากับ rho G H บวก พี เอ นอกจากนี้ P ยังเท่ากับ สอง พี เอ นะครับ เท่ากับ rho จี เอช บวก พี เอ เราจับสองสมการนี้เท่ากัน จะได้สมการนี้นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ต้องใช้หลักทางคณิตศาสตร์ ก็เหลือบมาดูว่า อ๋อ มันมี พี เอ อยู่สองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดการ พี เอ ก่อนครับ จาก สอง พี เอ อยู่ฝั่งซ้าย และฝั่งขวามี พี เอ เดียวเป็นเครื่องหมายบวก ย้ายมาฝั่งนี้จะกลายเป็นเครื่องหมายลบ ก็จะได้เป็น สอง พี เอ ลบ พี เอ เท่ากับ rho จี เอช นะครับ สอง พี เอ ลบ หนึ่ง พี เอ ก็จะเหลือ พี เอ เดียว เท่ากับ rho จี เอช สิ่งที่โจทย์อยากจะรู้ก็คือค่า h เพราะฉะนั้น h ในที่นี้จะเท่ากับ พี เอ หารด้วย สอง เฮ้ย หารด้วยไม่ใช่สองนะครับ หารด้วย rho G นะครับ หารด้วย rho G rho G จากนั้นนักเรียนก็แทนค่าลงไปครับ พี เอ โจทย์ให้มาคือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้านะครับ ข้อนี้ให้ค่า G ไหมไม่เอ่ย ไม่ให้ค่า G มานะครับ แสดงว่าเราจะใช้ G เป็น สิบ นะครับ ค่าของ rho คือความหนาแน่นของน้ำทะเลก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สองห้า คูณ สิบ ยกกำลังสาม แล้วก็คูณ G คือ สิบ นะครับ จัดการตัวเลขครับ เรามาจัดการตัวเลขนะครับ จากการจัดการตัวเลขเราจะได้ตัวเลขออกมาก็คือเป็นนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปดห้า คูณ สิบ นะครับ ซึ่งก็คือ เก้าจุดแปดห้า เมตรนั่นเอง แสดงว่าจุดที่อยู่ลึก ศูนย์จุดเก้าแปดห้า เมตร จะเป็นจุดที่ความดันมีค่าเป็น สอง เท่าของความดันบรรยากาศนะครับ คำตอบตรงนี้ตรงกับตัวเลือกข้อขอไข่ครับ โอเคครับ